เทวดาชื่อ
นางน้อยค่ะ
ดังๆ นางน้อยมีปัญหาอะไรจ๊ะ
ปวดหัว
สุขภาพเป็นยังไง
ค่ะสุขภาพปวดหัว ท้องค่ะ
ปวดหัวอย่างเดียว
ค่ะ ปวดท้อง
ปวดท้องด้วย
ท้องมัน ค่ะ มันจะเป็นก้อน
เป็นก้อนขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นลงขึ้นลง ค่ะ
เหมือนมีชีวิตอยู่เหรอ
ค่ะแบบ
เหมือนมีอะไรขึ้นเคลื่อนไหวอยู่เหรอ
ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
หลายปีค่ะ
ห้าปีเจ็ดปีสิบปี
ห้าปีได้ค่ะ
เป็นมาห้าปีแล้ว มีทำแท้งหนึ่งคนหรือเปล่า
ค่ะ
ทำแท้งหนึ่งคน เป็นคนเคยฆ่าสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ
ด้วยอาชีพหรือว่าด้วย
ทำอาหารค่ะ อยู่
ทำอาหารให้พ่อให้แม่กินให้ครอบครัวกิน
ทำ ค่ะ ค่ะ
พอนั้นกุ้งหอยปูปลากบเขียดเต่าเต่ากินหมดทุกอย่างใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อ๋อ เขียดไม่ค่ะ
ท่านเทวดา
ปลากุ้งค่ะ
ณเวลานี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพท้องผิดปกติเหมือนมีสิ่งชีวิตมีสิ่งชีวิตอยู่ในท้องเคลื่อนไปเคลื่อนมา
ค่ะ แล้วก็ปวดหัวด้วย ปวด
ที่หัวด้วย
ตาเหมือนอยากให้ใครตัดไป
ที่คอที่หัว
หัว
ที่หัวเลยเหรอ ไม่มีพักไม่มีผ่อนเลยเหรอ
พักค่ะ หายไปเป็นช่วง ๆ แล้วก็
หายเป็นช่วงๆเดี๋ยวมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดาอาการนี้ เป็นอาการที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่เป็น เดี๋ยวขึ้นบนลงล่างจะทำอย่างไรดีมีสรรพสัตว์กับเด็กท้องหนึ่งแท้งหนึ่งคน
มีเด็กใช่ไหมท่าน
หนึ่งคน
เคยกล่าวขานกันแล้วสินะ ถ้ามีเด็กนั่นแหละครับอย่าหวังนะว่าเราจะสุขแล ไหนจะสรรพสัตว์อีกท่านเอ๋ย มารวมตัวกันเลยแล้วสินะ มาตะรุมบอลกันแล้วสิคราส่งผลแล้วสินะแหละท่านแล
สรุปแล้วเป็นด้วยกันทั้งสองอย่างใช่ไหมสรรพสัตว์กับวิญญาณเด็ก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ที่เข้าไปวิ่งเต้นอยู่ในท้องในตัวเธอในหัวเธอ แล้วจะทำยังไงอยากจะให้อยู่อยากให้ไปพวกนี้
อยากให้ไปค่ะ
ขอให้แยกย้ายกันไปเลยร่างกายไม่ไหวแล้ว
แยกย้ายใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็ได้กันนั่นแหละนะ ถ้ามนุษย์อยากจะหมดกรรมแล้วสิคราควรจะส่งเด็กหนาไปเกิดแล
เด็กหนึ่งคนต้องใช้เวลาเท่าไหร่สรรพสัตว์ทั้งฝูงต้องใช้เวลาต้องใช้อะไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละนะ ไม่ยากเย็นนั่นหรอกคราส่วนสรรพสัตว์หนาแหละท่านแล รวมให้หมดเลยท่านเอ๋ยหกสิบวันเลยนั่นแหละนะสรรพสัตว์เอาชุดขาวสองชุดค่ะผ้าไตรหนึ่งชุดหนาก็ได้แล สังฆทานเป็นผักผลไม้ ปล่อยสัตว์เลยให้ได้สักห้าสิบตัว
สิบห้าบวกหกสิบใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เจ็ดสิบห้าวันพร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มพรุ่งนี้เลย
เริ่มพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
เริ่มพรุ่งนี้เลย อ้าว ข้าวของก็ไปเตรียมมาให้เขาแล้วกัน แล้วเด็กได้
ยังไม่ได้เลยนะ
อาหารการกินได้หมดแล้ว
ยังยังยัง
ยังไม่ได้รู้ชื่อเลยครับ
อ๋อ เอาเด็กชื่ออะไรท่านเทวดา
ชายและหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
หนึ่งคนไม่รู้เลย
ครับหลวงตา
เป็นชาย
เป็นชายครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ชื่อแล้ว
ชื่อธนพงศ์ครับ
ธนพงศ์
ครับ
โอเคกินอะไรบ้าง
เสียงอะไรเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
เสียงอะไร
เสียงอะไรเหรอขอระฆังเหรอ
อ๋อเขากำลังเขากำลังก่อสร้างอะไรกันอยู่วะ
ก็ทำหลังคา ทำหลังคา
พอหลังทำหลังคา
ฝังหลังเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
หนูนึกว่าเสียงใคร
เอาเอาอาหารก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก
นะ
กินก่อนกินก่อนเรื่องใหญ่
ครับชื่อธนพงศ์ครับ
ธนพงศ์กินอะไร
กินข้าวหลวงตา
บอกมา
กินข้าวผัดกะเพราเผ็ดๆครับ
ข้าวผัดกะเพรา
ใช่ครับหลวงตา
โอเค น้ำหนมเซเว่น
แค่อย่างเดียวเองเหรอ
เอาเอาเอาอีกอย่างหนึ่งก็ได้เอาอะไร
ครับ กินข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่ก็ได้หลวงตา
เพิ่มข้าวขาหมูข้าวมันไก่
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
อ้าว เสื้อผ้าอะไร
ชุดอาหารครับ
ชุดอาหารหนึ่งชุด
ครับ
ฐานบก
ครับ พร้อมปืนหนึ่งกระบอก
ปล่อยสัตว์ นะ
พร้อมปืนหนึ่งกระบอก
ปืนหนึ่งกระบอก
ครับ
โอเค สรรพสัตว์จะเอาอะไรที่เขาจะต้องไปปล่อย
ธรรมดาเหรอของหนูยังไม่จบเลยนะหลวงตา
ก็นี่ไงของเธอเนี่ยจะปล่อยสัตว์อะไรล่ะ
ปล่อยสัตว์อะไรไง
อ๋อให้หนูไปสามภาษาเหรอ
ใช่
อ๋อลืมไปนึกว่าจะถามสังฆทานก่อนก็ซ้อมมาแบบนั้นน่ะหลวงตาข้ามคิวอ่ะ
ว่ามา อ้าว อ้าวสอง ไม่เป็นไรอ้าวบอกมาสรรพสัตว์อะไรบ้างที่อยากจะให้ปล่อย
อ๋อไปเต่าสองตัวกบสองตัวก็พอครับหลวงตา
เต่าสองกบสอง
ครับ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
เรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวก่อน ใครเป็นคนไปวิ่งในท้อง
อืม
เอ่อ
หนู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 เอง
ใคร เธอเองเหรอ
ครับ
วิ่งบนวิ่งล่างหรือเปล่า
วิ่งหมดครับเอาจับประชาวิ่งไล่เล่นกันจับกันปลามันลอยน้ำมาหลวงตาหนูก็วิ่งไล่จับดิ
เออ เออ ขึ้นไปถึงหัวเปล่า
ขึ้นหมดอ่ะลูกกระตงลูกกระตาหูเหอปากเปิดไปหมดแล้วหลวงตาตับไตไส้พุงทะลุออกก้นเลยหลวงตา
คือ
อืมสะใจดีเนาะ
ทุกส่วนเลยเหรอข้างในมันปั่นป่วนไปหมดเลยเหรอ
วิ่งจับปลา
โอ
วิ่งจับ้ปลาปลาก็วิ่งหนีสนุกก็น่าดูเลยหลวงตา
วิ่งจับปลาค่ะ
สไลเดอร์ข้างในเออ
ใช่ หลวงตานึกภาพออกได้ไหมปลาก็วิ่งปลาก็ว่ายน้ำหนีหนูก็วิ่งไล่จับโอ้ยสนุกมากดูไม่ต้องหลับต้องนอนหรอกหนูอ่ะ
มึงไม่ต้องนอนเลย ไม่ต้องนอนเลย
ครับ
อ่าอ่าอ่ายุติ ปิดสวนสนามแล้ว
อ้าว แล้วทำอะไรต่อฮะหลวงตา
มารับบุญแล้วจะไปเกิด
นะครับ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวไปเข้าไปอยู่ในตัวเขาก็ปฏิบัติไม่ได้ไม่ต้องไปกันเลยทีนี้
อ๋ออยู่เลยเหรอหลวงตา
เสีย อ้าวหยุดเลยรับบุญอย่างเดียวเตรียมพร้อมไปเกิดแล้ว
ครับ
เรียบร้อยไปได้เอาเอาเธอบอกให้สรรพสัตว์ก็แล้วกันสรรพสัตว์เอาอะไรบ้าง
ธรรมชาติเหรอ
ได้หมดแล้ว
ถามมันไปเลยใน
ได้แล้วค่ะ
ได้หมดแล้วยัง
สรรพสัตว์ได้แล้วครับ ชุดขาวผ้าไตรสังฆทานปล่อยสัตว์
ได้แล้วอ่าเธอได้แล้วงั้นก็ยกพวกกันออกไปได้เลย
เดี๋ยวออกเลยเหรอ
ออกเลยเด้เขาจะได้รีบปฏิบัติ
เหรอแล้วไปอยู่ตรงไหนอะทีนะ
นั่นแหละมาอยู่ข้างนอกไปลอยๆข้างนอกก่อน
อ๋อ
อย่าไปอยู่ในตัวเดี๋ยวปฏิบัติไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
เหรอครับ
มันนั่งเจ็บนั่งปวดอยู่นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เบอร์บ้องด้วย
อืมก็หนูไม่เห็นบังเลยหนูสนุกออกอะไร
เอา ไปไปไปทำเขาเบอร์บ้องนี่หว่า
เหรอ
เออยังตอนเนี้ย เออแล้ว
เริ่มเริ่มแล้ว
นี่ไอ้พวกนี้ไป ไปย่ำอยู่ในหัวเขา
ไม่รู้นี่ไม่เห็นบอกเลยหลวงตา
ซึมแล้วไงบอกไม่ได้แล้วไง
เหรอ
ใช่พวกมีวิญญาณพวกนี้อยู่เออทั้งนั้นแหละ บางทีเดี๋ยวก็อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเดี๋ยวโศกเดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวก็
ได้นะหลวงตาทำช่องทางไว้แล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ ก็มุดไปนู่นมุดไปนี่เหรอ
ทำไงเนี่ย ได้
ไม่ไหวแล้ว จบเขาจะได้บำเพ็ญเพียรตามนี้บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตา ไปเปิดที่นะ
โชคดีอ่าเขาตั้งใจปฏิบัติแล้วเขามาแล้ว
ครับ
เอาจริงแล้วไม่รอแล้ว
ครับ